สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้นะคะป้าอรก็ เพิ่งมานะคะเพิ่งมาจากนา เพิ่งมาจากนานะคะ ตะเบนขึ้น ดูน้องหมาหยอกล้อกัน วันนี้ป้าอรก็ไปทำงานนะคะไปทำงานนี่นะคะ ข้าวนะคะข้าว เท่าแก่นะคะนายจ้างป้าอรนะคะเป็นคนแจก ข้าว ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวพันธุ์ดีด้วยนะคะงามงาม เดี๋ยวป้าอรจะแช่นึ่งใส่บาตรนะคะแล้วก็ไข่ด้วยนะคะไข่ ไข่แผงหนึ่งนะคะคุณ เอฟ ซี โรงงานแจกนะคะโรงงานที่ป้าอร ไปทำนะคะแจกไข่หนึ่งแผง ข้าวอีกนะคะข้าวเหนียว อย่างงามอย่างสวยเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะต้มไข่นะคะนึ่งข้าวนี่นะคะใส่บาตร เดี๋ยวมาดูนะคะว่าใครส่งอะไรมาให้ป้าอรเด้อของได้มาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะของ ได้มาถึงแล้ว เป็นหัวหอมนะคะหัวหอม ยี่สิบโลนะคะมาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ ผู้รับนะคะ ผู้รับป้าอรนะคะชื่อบังออนนะคะ ของก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวป้าอรจะแกะให้ดูนะคะ นี่นะคะป้าอรก็เปิดปากเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ หัวหอมหัวหอมแบ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ วันนี้ป้าอรก็ไปทำงานนะคะไปทำงาน แล้วก็อีกจะทำอีกวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครึ่งวันนะคะทุกท่าน โรงงานป้าอรนะคะก็จะปิดนะคะพรุ่งนี้ ก็ทำครึ่งวันแล้วก็อีกครึ่งวันก็ เจ้าของบริษัทก็จัดงานเลี้ยง ปีใหม่นะคะทุกท่านนี่ค่ะหัวหอม พรุ่งนี้วันสุดท้ายทำงานนะคะ ทำครึ่งวันแล้วก็กินเลี้ยงอีกครึ่งวันนะคะ ประมาณอาทิตย์นะคะ อาทิตย์กว่าๆ เท่าที่ป้าอรได้ยินนะคะ ถึงจะเปิดนะคะ หลังปีใหม่นะคะ นี่นะคะ หัวหอม ก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ได้ฝากหัวหอม หัวหอมแบ่งมาให้ป้าอร ป้าอรก็เตรียมแปลงไว้แล้วนะคะ เตรียมแปลงไว้แล้ว พอดีปลูกเลยนะคะ หัวไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเนาะ พอดีพอดี ก็ขอบคุณนะคะ ก็ขอให้คุณ เอฟ ซี นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ หัวหอมพอดีเลยปลูก พอดีปลูกใส่กับวันหยุดนะคะ เทศกาลปีใหม่ ก็ขอให้คุณ เอฟ ซี นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีขอให้ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เฮงๆร่ำๆรวยๆนะคะ โอ้ กระสอบหนึ่งเต็มๆนะคะ กระสอบใหญ่มากเลยนะคะ ยี่สิบกิโลนะคะเนี่ย เต็มกระสอบเลยมัดปาก มัดปากกระสอบยัดเยียดเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอรออกมาโชว์เลย โอ้ หัวหอมใหม่ๆนะคะเนี่ย ป้าอรคิดว่าคงจะเป็นหอมปีนี้นะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ เพราะว่ายัง ยังไม่แห้งเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ พอดีเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เฮงๆร่ำๆรวยๆนะคะ ของก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ